รู้กันยังเปิดประวัติหนุ่มหน้าใสที่ทำให้ใครหลายคนอยากเป็นชีวันของคุณสรุตเก้านพเก้า เก้าชื่อจริงว่านพเก้าเดชาพัฒนาคุณ เกิดวันที่ 9 กันยายน 2537 เขาเกิดวันที่ 9 เดือน 9 ตอน 9 โมง ห้องเกิดที่ 9 จึงเป็นที่มาของชื่อเก้านพเก้า เป็นคนจังหวัดพะเยา สูง 183 เซนติเมตร จบการศึกษาจากวิทยาลัยนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต มีความสามารถในการเล่นกีตาร์และฟุตบอล แถมยังเคยเป็นนักกีฬาฟุตบอลอีกด้วย เขาชื่นชอบในการท่องเที่ยวเป็นพิเศษ โดยเฉพาะสถานที่ที่เป็นภูเขา เก้าเริ่มเข้าวงการบันเทิง เพราะผู้จัดการของเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกับคุณแม่ จึงชักชวนมาทำงานสายนี้ เขาเริ่มเล่นโฆษณาและถ่ายแบบมาก่อน เรียกได้ว่าเป็นเจ้าพ่อโฆษณาเลยก็ว่าได้ เพราะเขานั้นเคยเล่นโฆษณารวมๆแล้วถึง 50 ตัว ต่อมาเขาได้มาออดิชั่นในโครงการ Two Moons Audition หานักแสดงซีรีส์วายเรื่องเดือนเกี้ยวเดือน แต่ว่าไม่ผ่านออดิชั่น แต่หลังจากนั้นในปี 2564 เขาได้มีโอกาสเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงกับทางช่อง 3 เก้านพเก้าเริ่มเป็นที่รู้จักจากการเล่นซีรีส์วายเรื่องด้ายแดง Until We Meet Again และเป็นที่รู้จักมากขึ้นในเรื่องนับสิบจะจูบ คู่กับอัพภูมิพัฒน์ทำให้แฟนๆ ชื่นชอบในเคมีของทั้งคู่ บวกกับคาแรคเตอร์ของเก้านพเก้าที่มีความเป็นกันเอง น่ารักคุยสนุกเข้าถึงง่าย เลยทำให้เขาเนี่ยตกแฟนคลับได้เป็นกำๆจากซีรีส์เรื่องนี้ และกับผลงานล่าสุดที่ทำให้หลายคนเฝ้าติดตามนับรอวันออนแอร์กับบทบาทคุณสรุตในชุดซีรีส์ดวงใจเทวพรหมตอนพรชีวัน ถ้าใครอยากให้ทีมงานดูกันยัง เปิดประวัติดาราและเซเลบคนไหนแบบนี้อีกก็คอมเมนต์มาได้เลย เพราะว่าถ้าชีวันถามคุณสรุตเอ้ย ดูกันยังก็จะรีบมาตอบนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ